อัมพาตครึ่งซีกจริงมั้ย แตงโมเปิดใจเผยหน้าล่าสุด เร่งรักษาวอนให้งาน เปิดใจโชว์หน้าล่าสุด หลังเป็นข่าวใหญ่ศัลยกรรมทำพิษจนหน้าเสียรูป ถึงขั้นบอกว่าหน้าเป็นอัมพาตจริงหรือไม่ เผยกำลังเร่งรักษาตัว ขอบคุณทุกกำลังใจ วอนผู้ใหญ่เมตตาให้งานเท่าที่จะทำได้กับอาการตอนนี้แอนนาทีวีพูเปิดใจแตงโมนิดาผ่านทางรายการเผ็ดมันบันเทิงทางช่อง 8 สอบถามถึงอาการหลังศัลยกรรมทำพิษจนปากผิดรูปว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้ว ต้องหมั่นรักษา คอยกระตุ้น มีการรักษาในที่ต่างๆ ไม่ได้รักษาที่เดียว ก็รักษาไปเรื่อยๆ ทานวิตามินบำรุงก็ดีขึ้นตามลำดับมากเลย เพิ่งรู้เส้นประสาทถูกตัดบางคนคิดว่าอัมพาตไปครึ่งซีกเลยหรือเปล่า ก็ไม่ถึงขนาดนั้น แตงโมกล่าวพร้อมทั้งโชว์หน้าล่าสุด ผ่านทางวิดีโอคอลกลางรายการ เมื่อถามว่าที่บอกว่าเป็นอัมพาตครึ่งหน้า ปากขยับไม่ได้ คางไม่ไปจริงไหม แตงโมบอกว่าไม่รู้ดูหน้าเอาเอง เมื่อถามว่าดูเท่าที่พูด เหมือนคางไม่ไปตามรูปปากไหม แตงโมยอมรับว่าใช่ เมื่อถามอีกว่าแล้วอาการนี้เป็นมานานหรือยังแตงโมบอกว่าค่อยๆเป็นมาเรื่อยๆ ด้วยความที่เมื่อก่อนเราฉีดฟิลเลอร์ค่อนข้างเยอะ พอวันหนึ่งเรารู้สึกจะเอาสารแปลกปลอมออก เราไปขูดสารแปลกปลอมออกแล้วใส่ซิลิโคนแทน แต่การขูดมีความเสี่ยงที่จะโดน หรือไม่โดนเส้นประสาท ช่วงแรกๆที่ไปทำมาคือมันเป็นเยอะมาก แต่อันนี้คือดีแล้วดีขึ้นเยอะเลย หลังข่าวออกไปมีคนส่งกำลังใจมาให้เยอะไหม แตงโมบอกว่าเยอะมาก พร้อมยกมือไหว้บอกว่าขอบคุณมากๆ มีทั้งบอกว่าที่นี่รักษาดี ลองไปปรึกษาดู ให้กำลังใจ บางคนก็บอกว่าเคยเป็นเหมือนกัน ต้องใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะหาย อยากให้อดทนรอใจเย็นๆ ขอบคุณมาก และขอบคุณทุกๆคุณหมอพยาบาลที่พยายามช่วยทำให้มันดีขึ้นถามว่าชีวิตตอนนี้เป็นอย่างไร ยังรับละครหรือทำงานได้ไหม แตงโมกล่าวว่าใจจริงโมรักละคร อยากเล่นละครอยู่ ด้วยความที่เราเป็นแบบนี้ เราก็เกรงใจผู้ใหญ่ กลัวว่าเราจะทำงานให้เขาได้ไม่เต็มที่ เราเลยขอพักไว้ก่อน ถ้ามันดีกว่านี้ หรือเราเข้ากล้องไปแล้วมันดูธรรมชาติกว่านี้ เราก็อาจจะรับงาน แล้วแต่ความเมตตาของผู้ใหญ่ ถ้าหายแล้วก็ติดต่อได้นะคะย้อนหลังไป1ปีไม่มีงานอยู่ยังไง แตงโมกล่าวว่าตอนนี้กินเงินเก่าค่ะ แล้วเอาเงินลูกมาใช้ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ถามว่าสภาพจิตใจและการเงินเป็นยังไง แตงโมยอมรับว่าสภาพจิตใจค่อนข้างแย่ตั้งแต่คุณพ่อป่วยแล้ว ช่วงนั้นเราเป็นต่อมหมวกไตล้า ค่อนข้างแย่เลยช่วงนั้น เจอกับมรสุมโรคภัยไข้เจ็บตัวเอง และโรคของคุณพ่อด้วย แล้วคุณพ่อก็มาเสีย ลึกๆในใจยังไม่ 100% พยายามทำให้ดีขึ้นทุกวัน จะบอกว่าเราแย่ เรานู่นนี่ มันก็ไม่ยุติธรรมกับคนที่เขาแย่กว่าเรา ที่เงียบเพราะมีอีกหลายคนเขาแย่แต่ก็ยังสู้ เราก็เอาเขาเป็นตัวอย่าง เราก็ต้องสู้เหมือนกัน ได้กำลังใจจากตรงนี้เยอะสำหรับคนที่จะจ้างงาน แล้วแต่เนื้องานเลย หากอยากให้โมดูสวยพูดเป๊ะ โมต้องขอเวลารักษาตัวก่อน ถ้าไม่ซีเรียสอยากช่วยค่าเทอมลูก อยากให้โมมีรายได้ ถ้าไม่ซีเรียสการพูดการ present สามารถจ้างรีวิวหรืออะไรก็ได้ ถ้าเป็นภาพนิ่งสบายเลย ไม่ต้องมี movement ปากเยอะ สามารถทำงานได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด